เปิดตัวสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่น
ค่ะ
ที่เรียกว่าแฟนๆชาวไทย รอกันอย่างยาวนานนะครับ
อ่าค่ะ
ครับ
นั่นก็คือการเปิดตัว Huawei P สิบ แล้วก็พี
โอ
สิบ Plus นั่นเองไปชมภาพบรรยากาศเลยนะครับ
้ นี่
ไปกันเลยครับ
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้นะฮะ Huawei ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน Huawei P สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus ที่โรงละคร K-Bank พิฆเนศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มีการมีความสามารถในการถ่ายภาพที่ล้ำสมัยนะฮะยกระดับโทรศัพท์มือถือในมือทุน ให้กลายเป็นสตูดิโอถ่ายภาพนะครับ สวยสะกดทุกช็อต
อ๋อ
อืม
โดยที่งานนี้นะฮะก็มีเหล่าผู้บริหารมาร่วมเล่าถึงสเปค และก็ฟังก์ชันการทำงานเทพๆของสมาร์ทโฟนตัวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แน่นอนนะฮะ Huawei P สิบ ยังคงให้ความสำคัญกับดีไซน์เป็นพิเศษนะครับ ด้วยขอบโค้งที่เรียบหรูนะฮะขนาดบางเฉียบเป็นแค่ เจ็ดมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
นี่ทีนี้ก็ Huawei P สิบ ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ Full เอช ดี ห้าจุดหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
ส่วนตัวท็อปอย่าง พี สิบ Plus นะครับก็คือหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับรวมถึงสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของ Huawei นะฮะนั่นคือการร่วมมือกับ Leica Camera นั่นเองนะครับจึงทำให้ Huawei P สิบ แล้วก็ พี สิบ Plus เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกนะฮะที่ใช้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเป็นเลนส์คู่จาก Leica นะครับ
อือหือ
ก็ฟีเจอร์มาเต็มนะฮะ ทั้งระบบกันสั่น โอ ไอ เอส Flash Dual Tone Hybrid Zoom สอง เท่า โฟกัสแบบรวดเร็วนะฮะ ด้วยระบบ โฟร์ in วัน Hybrid Auto Focus นะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค แล้วก็ดีไซน์สีสันใหม่นะฮะที่มาพร้อมกับ เจ็ด สีนะครับผม โดยที่สีที่เรียกว่าหลายคนต้องการมากนะฮะ นั่นคือสีแบบ
กรี๊ด
Greenery แล้วก็ Dazzling Blue นะครับสองสี
โอ
โอ้โห
พิเศษนะฮะ
้
ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
สี
บนหัวเว่ยนะฮะ
ครับ
ราคาเปิดตัวครับผม Huawei P สิบ นะฮะ รุ่น สามสิบสองกิก ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ พี สิบ รุ่น หกสิบสี่ กิกจะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่
ครับ
ส่วน
า
พี สิบ Plus นะครับ มีสเปคเดียวราคาเดียวนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
โอ้โหมีสีให้เลือกเยอะมากอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่
แต่เห็นบอกว่าสีเขียวยังไม่มานะมาเดือน
เยอะแบบ
อืม
หน้า
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้ในเมืองไทยก็จะมีให้เลือกสี่สีก่อน
ค่ะ
ผมชอบสีแดง
นะฮะ สีแดงสีแดงก็รู้สึกยังไม่มาตอน
สีแดงก็สวย
อ่า
นี้จะมาเป็นสีทองสีดำสีน้ำเงินแล้วก็
อืม
ค่ะ
สีขาวหรือสีเทา
โอ้โห สีน้ำเงินก็น่าสนใจอยู่นะ
อ่าสีน้ำเงินสวยสีฟ้า
ถ้าสีน้ำเงินก็สวย
อืม
สวยมากนะฮะเจ๋งมากเลยนะครับก็
ครับผม อ่ะ
พี สิบ ก็บุก ทะลวงความรู้สึกคนเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง
เออ
ด้วยกล้องหน้าไลกา
กล้องหลัง
โอ้โห
กล้องหน้าคู่ไรค่านะ
คู่
คือตอนผมได้ยินข่าวนี้ที่แรกนะเปิดวันเปิดตัวพอรู้ว่ากล้องหน้าเป็นไลกาผมแบบว่าโอ้โห
อืม
Huawei นี่คือ
ยอด
กระทุ้งคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงมากๆนะ มันแบบว่าคนอื่นไม่รู้จะสู้ยังไงอ่ะไล
ใช
เออ
่
ไลก้าหน้าหลังเลยอ่ะ
แถม Hasselblad ก็แบบไปอยู่กับโมโตนะ
ฮ่าฮ่า
แล้วทำไปเป็นโมดูด้วยแหม